สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกของผม KwebS ครับ อยู่กับเกมเศรษฐีสอง วันนี้ผมจะเอาคลิปการสุ่มตัวใหม่มาให้ทุกคนดูนะ จริงๆผมก็ลืมไปแล้วครับว่ายังไม่ได้เอาให้ทุกคนดู อ่า เผื่อใครสงสัยว่าทำไมผมยังไม่ได้รีวิวตัวใหม่ หรือว่ายังไม่ได้มีตัวใหม่มาให้เล่น เอ่อ มาเล่นให้ทุกคนดูกันนะ ไปดูกันครับ มาครับ อันนี้ก็เป็นตัวใหม่ล่าสุดนะ Legendary ครับ แต่ว่าผมจะแค่แนะนำ skill นะให้ดูครับ ก็คือย้ายไปที่บล็อกไหนก็ได้ที่ไม่ใช่บล็อกของเรานะ อ่า Legendary ตัวนี้ จริงๆผมก็งงเหมือนกันว่ามันไม่ต่างจากโซเฟียเท่าไหร่นะ ก็ตัวที่เอามาเลือกลงนั่นแหละครับ อาจจะมีข้อเสียตรงที่แค่ว่า เอ่อ ลงลายตัวเองไม่ได้ แต่ก็ถือว่าดีกว่าโซเฟียตรงที่ว่ามันผ่านจุดสตาร์ทได้เงินได้นะ เออ คือ Baywatch Ammer อ่ะ ส่วนตัวนี้ครับ Super Nurse Rosa นะ อ่า ไม่ใช่โรนานะ แต่เป็น Rosa Remove all harmful effect harmful effect ก็น่าจะเป็นพวกดับไฟ พวกฟองสบู่เนาะ แล้วก็ได้เงินเดือน สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอ่อ เงินเดือน อ่า ซึ่งถ้านิโคเนี่ยจะเป็น สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ สามรอบ อันนี้ก็ได้น้อยกว่านิโคนิดนึงนะ แต่ว่าจะได้ชัวร์ๆครับ แล้วก็ เอ่อ แลกกับการได้ลบนี่นะ อย่างที่เขายกตัวอย่างก็คือลบฟองสบู่ครับ อ่า ลบฟองสบู่ได้ ลบพื้นน้ำแข็ง ลบดับไฟได้ เท่าที่ผมเข้าใจนะ อ่า ยังไม่ได้ลองเล่นครับ ก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกัน ไปก่อนเลยครับ สิบ สิบโปร อ่า ผมดองไว้ ยี่สิบสี่ อันนะ อันนี้คือดองไว้เพราะว่าผมไม่ได้เปิดตู้เฟสครับ เกมมันจะมีแจกมานิดๆหน่อยๆเรื่อยๆเนาะ อ่า แต่ละตู้อะไรเงี้ย โอเคครับ ขาวแทบจะขาวล้วนมีฟ้ามานิดหน่อย แหม ไปครับรอบที่สอง อืม เหมือนเดิมเป๊ะ <laughs> ไม่แปลกใจครับ เอ่อ เดี๋ยวผมจะกดเพชรไปด้วยนะ อ่า เพื่อได้ไอ้สี่สิบโลที่ได้ตั๋วคืนมาห้าใบอะนะ โอเคครับ ได้ชูมานะ ตัวตกเมตาไปแล้วครับชู แล้วก็ โอเค ได้ฟองสบู่ครับ หลุดเลทนะอย่างนี้ ก็ได้ห้าใบคืนมาแทนนะ สำหรับ สี่สิบ โลที่เราเสียไปครับ ถ้าใครอยากเห็นผมรีวิวใช้เพชรสุ่มต่อเนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์บอกไว้ได้นะ อ่า มาดูเกมสนุกสนุกแทนกันดีกว่าครับ เซตดั้งเดิมของผมนะ อ่ะ ทำอะไรไม่ได้ครับ ก็ได้แค่เก็บเศษเก็บ เอ่อ ตั๋วไปเรื่อยๆ แล้วรอใช้เพชรสุ่มนะ อ่า ถ้าใครอยากดูคอมเมนต์ไว้บอกไว้ด้านล่างได้เลย แล้วก็ฝากกดไลค์ ฝากกดติดตามสำหรับคนที่ยังไม่ได้กดด้วยนะครับ จะเป็นกำลังใจให้กันได้มากเลยนะ
Let's decide the turn order.
อันนี้เรา เจอกับคนจีนใช่ไหม เขาได้เก้าครับ เราจะได้ โอเค เราได้หกครับ
You go second.
เดิมหลังนะ มีสิบมาสองใบก็แน่นอนนะ เราก็คงจะทอยสิบครับ เพราะว่าสามเนี่ย ไม่ได้สีที่เราต้องการเล่นนะ
Four.
เขาเป็นน่าจะสายประมาณเดียวกับเราครับ แบบเล่นมานานนะ เออ มีสี่ดาวสองตัวครับ เรา เองก็สามดาวทุกตัวแล้วนะ
Your turn. Ten.
มีเบียร์ทีเซ่ที่เป็นสี่ดาวครับ โอ้โห แล้วการ์ดอะไรครับเนี่ย
Six.
โอเค เขายังไม่ยึดเมืองเราเนาะ เอ่อ อยาก ทอยสามออกไปเหมือนกัน
Your turn.
แต่ว่าผมว่าทอยสิบไปเลยแล้วกันครับ
Ten.
เพราะว่า
Select a block.
สามมัน ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อยากเล่นสี่ก่อนนะ อ่า แล้วเดี๋ยวผมทอยสามแบบนี้แล้วกันครับ เอาชัวร์ๆลง เอ่
Ten.
อ ลงรถไฟไปเลยนะ
Your turn.
นะครับ
Three.
มีเบิ้ลสองเบิ้ลสี่ อย่างนี้เหรอ
Train travel. Select a train travel method.
เอ่อ ผมว่าเบิ้ลสองเบิ้ลสี่งั้นผมไปเล่นลายสองเลยแล้วกันนะ เขาน่าจะตามมาไม่ทันด้วยครับ เขาไม่มีเบียร์ทิเซ่นะ
Bought out a city.
เสี่ยงไปเลยครับ ผมว่าเราน่าจะเสี่ยงได้อยู่
Jump! Three.
โอเค เขาจำสามนะ อย่างนี้ไม่เบิ้ลแน่นอนครับ
Your turn.
เอ่อ ขอเบิ้ลสองได้ไหม
Select a card to acquire.
โอเค ได้เบิ้ลสองนะ แต่ว่าผมจะทอยสองถึง สี่ก่อนนะครับ
Your turn. Double.
โอเค
Two.
เพราะว่าแบบนี้เนี่ย เราจะเลือก
Select a block.
เขาเรียกอะไร เลือกทอยต่อไปได้ง่ายกว่านะ เราก็ลงจอแดนครับ เราก็ทอยเบิ้ลสองอีกทีหนึ่ง แล้วเรา ก็สามารถใช้
Your turn. Double.
เอ่
Two.
อ วัตสันได้ อ่า น่าจะพอดีปะ ห้าสิบเก้าล้าน
Your turn.
ผมว่าน่าจะพอดีครับ เอ่อ โอเค เนี่ย ห้าสิบเจ็ดล้าน ผมคิดอยู่ว่าตังค์มันจะพอหรือเปล่านะ
Select a block.
แล้วก็ไม่ได้กดดูร้านค้าด้วยครับ ลืม
Train travel. Select a train travel method.
ไปครับ จบเกมไปเลยนะ เมื่อกี้เนี่ย ถ้าสมมุติว่าเราไม่ทอยเบิ้ลสองถึงสี่ก่อนนะ เราจะเปลี่ยนเพย์ไม่ได้ครับ อ่า ถ้าทุกคนลองนึกสภาพนะว่า สมมุติว่าเราทอยเบิ้ลสอง แล้วเราทอยสองถึงสี่เนี่ย แล้วมันไม่เบิ้ลเนี่ย เอ่อ เราจะเสียเปรียบเขาทันทีนะ อ่า แต่อันนี้พอเราชัวร์แล้วเราชนะได้ เราก็ปิดเกมไปเลยครับ ไปต่อกันอีกเกมนะ ติดต่อกันเลยครับ อันนี้ อืม หาห้องนานซะด้วย จริงๆมันหาห้องนานก็เกือบจะทุกเกมนะ มีแค่บางวันครับที่มีคนเล่นเยอะๆหน่อย อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันเกี่ยวข้องกับคนเล่นหรือเปล่านะ หรือว่าเกี่ยวข้องกับเซิร์ฟ เพราะว่าบางทีแบบ ก็ดูจะมีคนเล่นเรื่อยๆแบบเจอไม่ซ้ำกันเลยอ่ะ คือถ้ามีคนเล่นน้อยปกติเราควรจะเจอคนซ้ำกันใช่ไหม แต่เราก็เจอคนไม่ซ้ำกันเลยครับ แต่ว่าก็ยังมีการหลุดตลอดนะ เออ ก็งงเหมือนกัน
Let's decide the turn order.
มาครับ เราใบ อ้าว จะกดใบที่สองซะหน่อย โอเค แต่เราได้เริ่มก่อนนะ หก เจ็ด สาม อย่างที่บอกทุกคลิปนะ ทอยหกครับ
Six.
สาม ไม่ใช่สีที่เราจะเล่น แล้วก็เจ็ดลงการ์ดไม่ดีนะ เปิดมาลงการ์ดนี่คือไม่ดีมากๆครับ
Nine.
สมมุติได้ เอ่อ มันมีอันที่ดี แบบ มันก็มีอันที่ดี แต่มันก็มีอันที่ไม่ดีเยอะกว่าเนาะ
Three. No way.
แล้วเราไม่จำเป็นต้องเสี่ยงด้วยครับ เราก็ทอยอย่างอื่นไปเนาะ ไม่จำเป็นต้องลงการ์ดตั้งแต่แรก อันนี้เรามีเบิ้ลสองถึงสี่ ไม่ใช่เบิ้ลสองถึงสี่สิ มีสองถึงสี่เผื่อเบิ้ลได้นะ
Your
อืม แต่ว่าถ้าจะเอาชัวร์ผมว่าจัมป์ดีกว่าครับ อ่า เราเอาชัวร์ไปเลยดีกว่านะ
Two.
แต่ถ้าสองถึงสี่แล้วเราไม่เบิ้ล เอ่อ ก็เสียฟรีครับ สมมุติเราได้สามอะไรเงี้ยเนาะ
Double. Eight.
นี่เขาเบิ้ลมาก่อนเลยครับ เบิ้ลแปดด้วยนะ อันนี้ถือว่าดวงดีครับ
Eight.
อ่า แล้วมีแปดอีกใบครับ อย่างนี้เราสองถึงสี่ไหม เราสองถึงสี่จะได้เล่นลายสองได้นะ เฮ้ย ถ้า เบียทีเซ่มีสองผมชนะปะ ใช่ ถ้า เบียทีเซ่มีสองผมชนะครับ
Select a card to acquire.
โอเค
Your turn.
อ่า ต่างฝ่ายต่างเบิ้ลนะ แต่ว่าเราใช้คำว่าอะไรดี
Your turn.
เราเบิ้ลได้เฉียบกว่าครับ แบบเบิ้ลได้
Travel. Select a
เอ่อ จุดสำคัญมากกว่าเขานะ เออ เขาแค่เบิ้ลแบบเบิ้ลไปสร้างได้อีกเมือง แต่ว่าเราเบิ้ลได้ลายเลยครับ อ่า โอเค ก็ชนะไปอย่างรวดเร็วนะ เร็วกว่าเกมที่แล้วอีก
Oh, yeah!
ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการสุ่มตัวละครเมื่อตอนต้นคลิป แล้วก็สองเกมที่ผมเอามาให้ดูกันนะ สองเกมนี้ผมมองว่าผมค่อนข้างจะตัดสินใจเฉียบครับ ก็เลยเอามาให้ดูกัน อาจจะเสี่ยงไปบ้าง ก็คือถ้ามันไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดเนี่ย เราก็อาจจะแพ้หรือเสียเปรียบไปเลยเนาะ แต่ว่าพอมันเป็นอย่างที่เราคิดเนี่ย มันเลยดูเฉียบครับ อ่า ก็เอาลอง เอาไปทำตามกันได้นะ แต่ว่าผมก็ไม่การันตีว่ามันจะได้แบบนี้นะ เออ ถ้าไม่เบิ้ล ถ้าอีกฝ่ายเขามีทางแก้อะไรเงี้ย ก็จะหมดสนุกกันไปนะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ ใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามให้กันด้วย แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้เลย อยากเห็นอะไร อยากเจอเซตแบบไหน หรืออยากให้ผมสุ่มตัวนี้ต่อ โดยใช้เพชรที่ผมเหลืออยู่เนี่ย ก็น่าจะสุ่มได้อีกสักเซตหนึ่งนะ สี่สิบห้าสิบ ครั้งครับ ก็สามารถพิมพ์กันไว้ได้เลย สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ